สวัสดีครับ ก็สำหรับคนที่ใช้ Blender แบบใหม่ๆเนี้ยก็อาจจะเจอปัญหานี้ครับ ก็คือพอเราแบบ ไปไกลๆแล้วไอ้วัตถุที่เราเอามากองไว้อะมันก็หายนะครับ เหมือนมันหายไปอะ ก็ให้มาในส่วนของเมนูนี้ครับตรงวิว เราก็จะปรับค่าให้มันเยอะๆไปเลยนะครับ ไอ้วัตถุที่เราเอามาใส่ไว้ในแบบหน้าจอของเรามันก็จะ ไม่วาร์ปหายไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนนี้มันก็ในกล้องก็เหมือนกันนะครับ ตอนที่เราจัดมุมกล้องเนี้ยมันก็หายเหมือนกัน หลักการก็หลักการเดียวกันนะครับ ส่วนในกล้องเราก็จะมาปรับในตรงที่มันเขียนตรงว่า N นะครับ เราก็ปรับให้มันเยอะๆไปเลย แต่ว่าในกล้องมันก็จะ เอ่อพิเศษนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดเรามีกล้องหลายตัวเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาปรับทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเลือก เออนั่นแหละผมก็อธิบายงงเหมือนกันเนี่ย ก็เลือกตัวที่เราเลือกเลยครับ มันก็จะไม่ไม่วาร์ปแล้ว ประมาณนี้ครับ